สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ บ่ายวันเสาร์แบบนี้นะครับ ก็อยากจะมาชวนคุยนะ หลังจากงานเปิดตัวราคา PlayStation ห้า นะครับ ที่สะเทือนวงการเกมนะ แล้วก็สะเทือนวงการโลกนะครับ ข่าวเนี่ยส่งต่อกันไปมากมายนะครับ แล้วผมเชื่อว่าก็มีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยที่อาจจะไม่เคยคิดจะเล่นเกมคอนโซลมาก่อนนะ หรือว่าอาจจะร้างลานะครับ แวดวงคอนโซลไปนานมากแล้วเนี่ย พอ PlayStation ห้า ออกเนี่ยก็เริ่มสนใจนะ แล้วก็เอ๊ะ จะซื้อมาเล่นดีหรือเปล่านะครับ ในช่วงปลายปีนี้นะ แล้วก็เริ่มมีคำถามว่าเจ้าตัว PlayStation ห้า เนี่ยมันคืออะไรนะครับ หรือว่าซื้อ PlayStation สี่ แทนดีไหม เห็นว่าราคาถูกกว่านะ แล้วปลายปีเนี่ยก็น่าจะได้ลดราคาด้วย PlayStation ห้า เนี่ยมันมี สอง รุ่นนะ มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันสนุกๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะ ก็ค่อยๆคลี่ออกมานะครับ ทำให้คนที่กำลังสนใจ PlayStation ห้า จะได้ตัดสินใจได้นะครับ ว่าปลายปีนี้เนี่ยน่าจะซื้อดีนะ หรือว่าน่าจะรอปีหน้านะ หรือว่าซื้อ PlayStation สี่ ดีกว่านะครับ มาที่ข้อแรกกันเลยนะครับ PlayStation ห้า เนี่ยมีกี่รุ่นนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างยังไงกันนะ ปัจจุบันนะครับที่เขาประกาศออกมาแล้ว PlayStation ห้า เนี่ยมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือแบบที่เป็น Standard Edition นะ เป็นรุ่นที่มีหัวอ่าน Blu-ray มาให้ด้วยนะครับผม ก็คือมีเครื่องใช่ไหม แล้วเครื่องเนี่ยสามารถเอาแผ่น Blu-ray ที่เป็นเกมนะครับใส่เข้าไปได้นะ หรือว่าเอาแผ่น Blu-ray ที่เป็นหนังเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ อันนี้เราเรียกว่า Standard Edition นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะ หรือว่าประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยแบบดิบๆเลยเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ คูณนะ ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีการคาดการณ์ว่าราคาไทยจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ถึงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน อันนี้คือตัว Standard Edition นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ราคาสูงที่สุดนะ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Digital Edition นะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีที่อ่านอะไรเลยนะครับ ไม่สามารถเอาแผ่นเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับผม วิธีการเดียวที่จะซื้อเกมนะ ในการที่จะเล่นกับเครื่องเครื่องนี้เนี่ย ก็คือจะต้องซื้อผ่านออนไลน์เท่านั้นนะครับ ผ่าน store ของ Sony ที่อยู่ในเครื่องเท่านั้นนะ ไม่สามารถไปซื้อจากแหล่งอื่นมาได้ ยกเว้นว่าจะไปซื้อคูปอง เอ่อ เป็นรหัสโค้ดเกมมาดาวน์โหลด อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยก็คือซื้อเป็นระบบดิจิตอลเท่านั้นนะครับ ราคาของ Digital Edition เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ หรือว่า สี่ร้อย เหรียญนะ ถ้าเอา สามสิบ คูณเนี่ยก็เป็นเงินประมาณ สาม สี่ สิบสอง นะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ โดยมีการคาดการณ์ว่าราคาของเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้คือ สอง รุ่นนะ ความแตกต่างกันจริงๆแล้วมีแค่มีที่อ่าน Blu-ray กับไม่มีที่อ่าน Blu-ray เท่านั้นเองนะครับ ในเชิงสเปคเท่ากันหมดเลยนะ แล้วก็ตัว Digital Edition เนี่ยก็จะน้ำหนักเบากว่า แล้วถ้าสนใจอยากจะซื้อ สอง เครื่องนี้ในช่วงปลายปีนี้เนี่ยเลือกเครื่องไหนดีนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น PlayStation มาก่อนเลยนะ โดยปกตินะครับในช่วงประมาณ สาม ปีแรกนะ ราคาเกมเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ราคาเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบดิจิตอลนะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบแผ่นเนี่ยก็จะมีราคาพอๆกันนะครับเอ่อถ้าคิดเป็นเงิน ยู เอส ดี เนี่ย ถ้าคิดเป็นดอลลาร์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า เขาประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็คือประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญนะ เอา สามสิบ คูณเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท สองพันสองร้อย บาท สองพันสามร้อย บาท แถวๆนี้นะครับ อันนี้คือราคามาตรฐานนะ ไม่ว่าเราจะซื้อแบบแผ่นนะ หรือว่าจะซื้อแบบดิจิตอลเนี่ย ก็จะราคานี้อาจจะมีต่างกันบ้างนะครับ ตามค่าเงินนะ แต่ก็ฐานอยู่ที่ประมาณนี้ ข้อดีของการซื้อแบบที่มีหัวอ่าน Blu-ray นั่นหมายความว่าเราสามารถ เอาแผ่นเกมนะครับ ใส่แล้วก็เล่นได้นะ ข้อดีก็คือว่าเราก็สามารถเอาแผ่นเกมเนี่ยไปขายต่อได้นะครับ เบื่อนะ เล่นแล้วเต็มที่ละ อยากจะซื้อเกมใหม่นะ ไม่ต้องลงทุนซื้อทั้งหมดนะครับ เราสามารถเอาแผ่นที่เรามีเนี่ยไปขายต่อได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยที่ผ่านมาผมก็เอาไปฝากขายนะครับ กับร้านที่เราไปซื้อแผ่นเข้ามานั่นแหละ ส่วนใหญ่นะครับ ร้านเกมที่เราไปซื้อแผ่นเข้ามา เขาจะรับฝากขายแผ่นมือสองด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าอยากจะขายเร็วนะ ปกติเนี่ยผมจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเช่นซื้อมา สองพัน บาทนะครับ ขาย หนึ่งพัน บาท แบบนี้ไม่กี่วันนะก็ขายได้แล้วนะครับ แล้วก็เอาเงินทุน หนึ่งพัน บาทนี้เนี่ยบวกเพิ่มนะ ไปซื้อเกมใหม่ หรือถ้าในช่วงเวลานั้นเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ เราก็เอาเงินตัวนี้เนี่ยมากินข้าว เงินค่าเกมเนี่ยอย่าได้ดูเบาไปเลยนะ มันเคยมีประสบการณ์ชีวิตช่วงหนึ่งนะ ก็คือว่าบางคนเนี่ยสะสมแผ่นเกมมาเยอะๆใช่ไหมครับ เป็น ยี่สิบสามสิบ แผ่นนะ แล้วพอมีปัญหานะทางเศรษฐกิจนะ สามารถเอา สามสิบ แผ่นนี้เนี่ยไปขายได้ทันทีนะ ขายครึ่งราคานะครับ ก็ทำให้สามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ หรือว่าถ้ามีเยอะมากๆเนี่ย ก็สามารถทำให้อยู่ได้หลายเดือนนะครับ ก็เป็นการเก็บทรัพย์สินแต่มันก็มูลค่าจะลดลงไปเรื่อยๆนะ ทางอ้อมนะครับ แต่ผมว่าอย่างน้อย สองสาม ปีแรกเนี่ยมูลค่ามันจะลดไม่เยอะนะ ก็ลดครึ่งนี่น่าจะสุดๆละ อันนี้คือข้อดีของการเล่นแบบแผ่นนะครับ ซื้อแบบที่มีหัวอ่านแบบแผ่นมาด้วยนะ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าในช่วง สองสาม ปีแรกที่ราคาเนี่ยจะลดน้อยมากนะ การซื้อเครื่องแบบดิจิตอลอย่างเดียวนั่นหมายความว่าบังคับให้เราจะต้องซื้อเกมนะฮะ ราคาเต็มหรืออาจจะลดนะ อาจจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราจะต้องถือครองเกมนั้นไปตลอด ไม่สามารถขายได้นะ ยังไม่มีการขายเกมมือสองแบบดิจิตอลนะ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้น ณ จุดนี้นะ ถ้ามองประมาณ สองถึงสาม ปีแรกเนี่ย ผมยังมองว่าการซื้อเครื่องแบบที่มีไอตัวหัวอ่าน Blu-ray แบบ Standard Edition เนี่ย คุ้มค่ากว่ามากนะครับ ปลอดภัยกว่านะ แต่ถ้าเราเริ่มซื้อเครื่องกลางเจนนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันคงเป็น PlayStation ห้า Pro หรือ PlayStation ห้า Slim เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าเกมแบบดิจิตอลเนี่ยมันจะลดราคาลงไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ราคาต้นทุนนะของการไปซื้อแผ่นราคาเต็มมาเอามาเล่นนะครับ เบื่อแล้วเอาไปขายที่ร้านเนี่ย มันอาจจะพอๆกับการที่เราซื้อเกมดิจิตอลเนี่ยแล้วลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีตั้งแต่วันแรกมาเล่นเลย แต่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในอนาคตอีกยาวไกลยังไม่เกิดขึ้นนะ เพราะนั้นผมเชียร์นะว่า ถ้าใครจะซื้อเครื่องนะครับ ผมยังเชียร์ว่าน่าจะซื้อแบบที่มีที่อ่านแผ่นแบบ Blu-ray นะ ยกเว้นว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินแน่นอนนะครับ มั่นใจว่าการเงิน secure นะ แล้วก็ไม่ได้แคร์มากนะเรื่องที่ต้องขายต่อเนี่ย การซื้อแบบดิจิตอลอย่างเดียวเนี่ยก็สะดวกสบาย ประเด็นนี้เนี่ยก็จะนำมาซึ่งประเด็นที่สามนะครับ ซึ่งอาจจะมีความงงๆนะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็ยังใหม่นะ ยังไม่ได้คุ้นเคยกับการเล่น PlayStation นะครับ ก็คือว่าไม่ว่าเราจะซื้อแบบแผ่นนะครับ หรือว่าเราจะซื้อแบบดิจิตอลเนี่ย ทั้งสองแบบเนี่ยจะต้องทำการติดตั้งเกมลงไปในเครื่องนะครับ ในความหมายก็คือว่าตอนเราไปซื้อแผ่นเนี่ย ในแผ่นเนี่ยจะมีข้อมูลเกมอยู่ พอเราเอาใส่เครื่องนะครับ เขาก็จะทำการ install นะ คล้ายๆกับ เอาพูดง่ายๆก็คือเป็นการ copy แล้วกัน copy นะครับ ไฟล์เกมเนี่ยลงไปไว้ในเครื่อง ไว้ในฮาร์ดดิสก์ของเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นเกมเนี่ย จริงๆเนี่ยเขาอ่านข้อมูลจากตัวฮาร์ดดิสก์ของเครื่องนะครับ เขาไม่ได้อ่านข้อมูลจากแผ่นนะ มันหมุนไม่ทันนะครับ มันอ่านกันไม่ได้นะ แต่ทุกครั้งที่เราใส่แล้วบางทีเราได้ยินเสียงแผ่นมันหมุนเนี่ย คือเขาทำการเช็คนะว่าตัวแผ่นเนี่ยยังอยู่ในเครื่องหรือเปล่านะครับ ป้องกันการที่เราไปซื้อแผ่นมานะ install เสร็จแล้วเราไปให้คนอื่นแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นการเช็คสิทธิ์ของเรา เช่นเดียวกันนะ ถ้าเราซื้อแบบดิจิตอลนะครับ ก็คือเรากดดาวน์โหลดดิจิตอลมาเป็นไฟล์มานะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องทำการติดตั้งในเครื่องก่อนถึงจะเล่นได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับทำให้ทั้งสองเครื่องเนี่ยไม่ว่ายังไงเนี่ยจะมีฮาร์ดดิสก์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือ แปดร้อยยี่สิบห้า กิกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าเป็นไปได้นะ ผมยังเชียร์นะให้ซื้อแบบที่เป็น Standard Edition นะครับ แบบที่มีหัวอ่านแผ่น Blu-ray นะ แน่นอนราคามันต่างกันประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่เยอะอยู่แหละ แต่ว่าในระยะยาว สอง สาม สี่ ปีแรกเนี่ย ผมมองว่าการซื้อแบบที่มีหัวอ่าน Blu-ray เนี่ยคุ้มกว่านะฮะ เรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านมีความกังวลนะครับ ก็คือเรื่องที่ PlayStation ห้า เนี่ยจะสามารถเล่นเกม PlayStation สี่ ได้ไหมนะ ทั้งแบบที่เป็นแผ่นแล้วก็แบบที่เป็นดิจิตอลนะ เรื่องนี้เนี่ยได้มีการยืนยันมาจริงๆแล้วหลายรอบแล้วนะครับ จากทั้งตัวการให้สัมภาษณ์ของ Sony เองนะ แล้วก็สำนักข่าวระดับโลก สำนักข่าวเกมนะ หลายๆข่าวก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า PlayStation ห้า เนี่ยจะสามารถเล่นเกม PlayStation สี่ ได้นะ ทั้งที่เป็นแบบแผ่นนะครับ แล้วก็ทั้งที่เป็นแบบดิจิตอลนะ โดยข่าวล่าสุดนะครับ ก็มีการยืนยันออกมาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะของเกม Sony PlayStation สี่ เนี่ยจะสามารถเล่นบนเครื่อง PlayStation ห้า ได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูจำนวนเกมว่า PlayStation สี่ เนี่ยมีเกมอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าดูจากเว็บของ Sony เองเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าเกมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เล่นไม่ได้เนี่ยก็จะประมาณ ห้าสิบ เกมนะ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีเกม สอง เกมนะที่เราอาจจะเป็นเกมที่เราชอบมากๆ แล้วก็เป็นเกมเฉพาะกลุ่มเฉพาะทางนะ ตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับ แต่ก็เป็นส่วนน้อยมากๆนะ เกมยอดนิยมนะครับ เกมสุดฮิต เกมสามัญประจำบ้านเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยก็สามารถเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็แบบแผ่นเลยนะ ใครที่เคยเล่น PlayStation อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีห้องสมุดเกมขนาดใหญ่นะ ก็สามารถเปิดไหยาดองนะ <laughs> มาเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้ต่อเนื่องทันทีนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการเล่นเกม PlayStation สี่ บนเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ย ก็จะทำให้ performance ดีกว่านะ frame rate อาจจะนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ผลิตเนี่ยเขาใจดีนะ หรือว่าเขาอาจจะอยากขายเกมเพิ่มเนี่ย เขาอาจจะอยากออก patch นะครับ ปรับความละเอียดให้สูงขึ้น ดัน frame rate ให้สูงขึ้น หรืออาจจะถึงขนาดว่าปรับกราฟิกนะครับ ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนิดหน่อยนะ เหมือนตอนที่ PlayStation สี่ Pro ออกนะครับ แล้วก็มีการออก patch นะ ให้มีการแสดงผลนะที่แตกต่างจากตัว PlayStation สี่ ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้นะครับ อย่าได้กังวลไปนะ เล่นได้แน่นอนนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ มาถึงอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่จริงๆแล้วก็เป็นคำถามที่ท่านผู้ชมคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นนะนะ ก็คือว่า น่าซื้อหรือเปล่านะครับ PlayStation ห้า ในตอนนี้นะ ถ้าไม่เคยเล่นเกม PlayStation สี่ มาก่อนเลย คำตอบนะครับก็คือว่าอันที่หนึ่งต้องรู้ก่อนนะว่าตอนนี้นะครับ Sony เนี่ยออกมายืนยันแล้วนะว่า PlayStation ห้า จะไม่สามารถเล่นเกม PlayStation หนึ่ง PlayStation สอง PlayStation สาม ได้นะครับ จะรองรับ PlayStation สี่ ขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นในการที่จะซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ก็หมายความว่าจะเน้นเล่นเกม PlayStation สี่ กับเกม PlayStation ห้า ที่จะออกใหม่นะฮะ ซึ่งเกม PlayStation สี่ เนี่ยในปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็คือมีอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าเกมนะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงท้ายเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเกมลดราคาเยอะมากๆนะครับ เกมที่เป็นดิจิตอลนะ ลดราคาแบบว่าราคาเนี่ยลดไปบางที เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือหลักร้อยบาท สองร้อยบาท สามร้อยบาทก็พอซื้อได้แล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สุกงอมนะครับ แล้วก็คุ้มมากๆเลย ถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมเหล่านี้มาก่อนเนี่ย โอ้โห กดซื้อรัวๆครับผม เพราะว่าแค่ลำพังเกม PlayStation สี่ เองเนี่ย ก็มีเกมดีๆนะครับ เกมน่าเล่นอยู่เยอะมากแล้วนะ แล้ว Sony เนี่ยเขาก็ยังทำการประกาศนะ PlayStation Collection นะครับ ก็เป็นบริการสำหรับคนที่สมัคร PlayStation Plus นะ เพียงเดือนละประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพื่อที่จะเล่นออนไลน์นะ แล้วก็จะสามารถรับเกมเด็ดๆนะครับของ PlayStation สี่ ไปเล่นฟรีๆบน PlayStation ห้า นะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะมีประมาณ สิบแปด เกมนะ จริงๆแค่นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆแล้วนะฮะ โดยพูดในอีกแง่หนึ่งนะครับ ก็คือการซื้อเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ย คือการซื้อนะครับโอกาสในการเล่นเกมในอดีตนะ ย้อนหลังไปประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าอีกประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีเกมเล่นหรือเปล่านะครับ ประเด็นมันจะกลายเป็นว่าเรามีเวลาเล่นเกมหรือเปล่าต่างหาก แล้วเราจะควบคุมยังไงนะครับ ไม่ให้เราทำการสร้างไหยาดองในเกมนะ อันนี้สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มมากมาย สิบ ดาวนะครับ ป้ายยารัวๆเลย ประเด็นถัดมานะครับ ก็คือแล้วควรจะซื้อ PlayStation ห้า เลยปลายปีนะครับ หรือว่าซื้อ PlayStation สี่ ดีนะ เพราะว่าก็ได้ยินมาว่า PlayStation สี่ เนี่ย ก็จะมีการลดราคาปลายปีนะ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างลดเยอะเหมือนกันนะ แบบนั้นจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะครับ แล้วที่จริงเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความสนใจที่อยากจะเล่นเกม Next Gen นะ PlayStation ห้า เท่าไหร่นะครับ ณ จุดนี้นะครับ ถ้าเราซื้อ PlayStation ห้า นะ เรากำลังคุยกันถึงการจ่ายเงินนะครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แถวๆนี้นะ ต่อการซื้อเครื่องเล่นเกม หนึ่ง เครื่องนะครับผม ซึ่งในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวจอยให้นะ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับ มีตัวเครื่องให้ คือสามารถเล่นได้เลยนะครับ หนึ่ง คนเนี่ย สามารถเล่นได้เลยนะ แต่ถ้าอยากจะเล่น สอง คนก็ต้องซื้อจอยเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อ PlayStation ห้า ช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยคอนโซลเนี่ยมันจะมี cycle นะครับ มันจะมีช่วงอายุของมันนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาพูดว่า หนึ่ง generation เนี่ยอยู่ได้ประมาณ สิบ ปีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า cycle นั้นเนี่ยมันค่อยๆหดลงนะ มันอาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ แต่ว่าไม่ว่ายังไงอาจจะพูดได้ว่าซื้อเครื่องคราวนี้เนี่ยไป เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ อันนี้คือระยะชีวิตของมันนะ ถ้ามันไม่เสียไปซะก่อนนะ หรือว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนใจไปซื้อเครื่องโปรตอนกลาง generation นะครับ ก็เขาจะอยู่ได้กับเราไปนานประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราซื้อ PlayStation สี่ Pro ตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในช่วงท้ายของ generation แล้วนะ Sony ออกมาประกาศนะครับ ว่าเขาจะ support อย่างน้อยเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ปีนะ ฐานผู้เล่นเยอะมากนะครับ แต่นั่นหมายความว่าเราจะสามารถเล่นเกมได้อีกประมาณ สามถึงสี่ ปีนะ แล้วก็เกมที่จะออกกับ PlayStation สี่ เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เกมที่ ลงให้กับ PlayStation ห้า เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยมากขึ้นเรื่อยๆนะจุดผมคิดว่าปี สอง ปีแรกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกมากนะ เพราะว่ามันเป็นช่วง cross gen นะครับ ก็คือช่วงเปลี่ยนผ่านนะ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยไม่ว่ายังไงอ่ะก็ต้องยอมรับว่า PlayStation สี่ เนี่ยเขาก็จะค่อยๆดาวลงไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองเช็คราคาดีๆนะครับของ PlayStation สี่ นะ ถ้าราคาเขาไม่ลดไปเยอะมากๆนะ เช่นครึ่งหนึ่งนะ ผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นน่ะไป PlayStation ห้า ดีกว่านะครับ ผมคิดว่าถ้าจะซื้อ PlayStation สี่ นะครับ อย่างน้อยเนี่ยราคาเขาน่าจะลดครึ่งนะ ครึ่งหนึ่งของ PlayStation ห้า นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไซเคิลเนี่ยมันเหลืออีกไม่นานแล้วนะ ชีวิตของเขาเนี่ยเหลืออีกไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือราคาที่ควรจะกำหนดเนี่ยน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ผมอันนี้คิดเองนะคิดเองนะครับ ก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นผมเฉยๆก็ คนเราคิดต่างกันได้นะ แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาอย่างหยาบๆนะครับว่า PlayStation ห้า รุ่นที่ประหยัดที่สุดเนี่ยตัว Digital Edition เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของตัว PlayStation สี่ นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นรุ่น Pro เนี่ยไม่ควรเกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท อันนี้ไม่รวมอย่างอื่นนะ ไม่รวมบันเดิลไม่รวมอะไรนะ ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีจอย หนึ่ง อันพร้อมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ถ้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท อันนี้น่าสนใจนะ แต่ถ้าลดมากกว่านั้นก็ยิ่งน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าแพงกว่านี้เนี่ย ผมมองว่าปลายปีเนี่ย อันนี้เรากำลังพูดถึงเครื่องใหม่นะ ผมว่าไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะครับ ยอม เจ็บทีเดียวแล้วจบนะ ระยะเวลาในการบริการของเขาเนี่ยมันนานกว่า อายุมันนานกว่านะครับ มันคุ้มค่ามากกว่านะ แล้วก็มาที่คำถามสุดท้ายนะครับ ก็คือว่าแล้วน่าจะซื้อ PlayStation ห้า ปลายปีนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยซื้อเครื่องมาก่อนนะ หรือว่ารอก่อนนะ แล้วถ้าจะรอเนี่ย รอเมื่อไหร่ดีนะครับ ถึงน่าจะซื้อนะ ถ้าตามประวัติศาสตร์ของ PlayStation หลายๆ เจเนอเรชันที่ผ่านมานะครับ มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องล็อตแรกนะ เครื่องล็อตแรกก็คือส่วนใหญ่เครื่องที่ออกมาล็อตแรกๆในการผลิตเนี่ย มันจะมีปัญหาบางอย่างนะ ก็บางท่านก็จะเจอปัญหาร้ายแรงนะครับ เล่นไม่ได้เลย เครื่องเสียนะ ก็เซ็งนะ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ เสียงดังแผ่นดีดออกมาบ้างอะไรเงี้ย ปกติผมจะซื้อเครื่องล็อตแรกนะครับ เพราะว่าเป็นมนุษย์ผู้อยากได้เครื่องเล่นใหม่นะ แล้วสิ่งที่ผมเจอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาหนักหนามากนะครับ บางทีก็เสียงเครื่องดังปิ๊บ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 บางทีก็มีแผ่นดีดออกมาบ้าง แต่ว่า ในภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอถึงขนาดเล่นไม่ได้นะครับ เครื่องดับเสียนะ อันนี้ไม่เคยเจอมาก่อน แต่เขาก็จะมีคำพูดกันว่าการซื้อเครื่องเนี่ย ถ้าอยากได้เครื่องที่มันเสถียรหน่อยเนี่ย การรอไปสักนิดนะ สักประมาณ หก เดือนนะครับ ถึง หนึ่ง ปีเนี่ย ก็จะได้ทั้งเครื่องที่มีราคาที่นิ่งกว่านะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพที่เสถียรกว่านะ แล้วบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมี bundle มีราคาอะไรที่ดีกว่า หรือมันอาจจะมีลายอะไรสวยๆเนี่ยให้เราซื้อก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ย ผมว่าณจุดนี้เนี่ยมันน่าจะค่อนข้างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละว่า Sony ไทยเนี่ยเอาเข้ามาแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องที่เราจะซื้อเนี่ยมันคือเครื่องศูนย์นะ รับประกันจากศูนย์นะครับ เครื่องเสียนะในปีแรกเราก็เอาเครื่องเนี่ยไปให้ศูนย์นะ เขาก็เอาไปซ่อมนะฮะ หรือว่าเขาอาจจะเอาเครื่องใหม่ให้เรา ซึ่งมันแตกต่างกับวิธีคิดสมัยก่อนนะที่ เครื่องส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเครื่องหิ้วนะครับ เครื่องเอามาจากเมืองนอกนะ ถ้าเสียทีเนี่ยอันนี้คือเรื่องใหญ่นะ เพราะว่าจะมีใครรับผิดชอบหรือเปล่านะครับ ต้องส่งเครื่องไปที่ไหน โอ้โห มันมีแต่คำถามมากมายนะ แต่ว่าณจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าจริงๆก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่นะ ก็คือแน่นอนซื้อเครื่องใหม่มันเสียมันก็เซ็งแหละ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้มันมีตัวแทนจำหน่ายนะ มันมีเจ้าภาพนะครับ เราก็ไปหาเขานะ แล้วก็เสียทำยังไงดีนะครับ เขาก็จะมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วว่าการบริการการซ่อมการเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันมี เงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะอุ่นใจได้ แต่ถ้าคุณกังวลนะครับ แล้วก็ถ้ารอไหวนะ จริงๆก็รอประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเนี่ย มันก็จะได้เครื่องที่นิ่งกว่านะครับ รุ่นปรับปรุงนะ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น PlayStation มาก่อนนะครับ ถือว่าร้างลาวงการมานานนะ แล้วก็เริ่มที่จะสนใจที่จะซื้อเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ ในปลายปีหรือว่าปีหน้านะ ก็ข้อมูลน่าจะประมาณนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ แล้วท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับ ที่สนใจเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์นะ ก็อย่าลืมมาแบ่งปันความคิดเห็นกันนะครับ ว่าซื้อปลายปีนี้ดีไหมนะ มีเรื่องต้องพิจารณาอะไรอีกนะครับ ยิ่งคอมเมนต์เยอะนะ ก็ยิ่งแบ่งปันนะครับ ช่วยกันนะว่า เอ๊ะ เราจะคิดยังไงดี ก็เป็นข้อมูลให้กับท่านอื่นๆนะครับ ที่อาจจะเป็นคนที่กำลังเริ่มสนใจอยากจะเล่นเครื่องคอนโซลนะ ก็ทำให้ community นะของการเล่นเกมคอนโซลเนี่ยมันโตขึ้นครับ ถ้าติดตามเมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจเมนูยูทูบเบอร์นะ ที่นี่ก็จะมีผมนะครับ แล้วก็ในโกคุมะนะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ แล้วก็บางคอนเทนต์เนี่ยก็ไม่มีใน YouTube นะครับ สามารถไปกดไลค์นะ ไปกด Follow กันได้นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะ ให้ทำวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทนะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงแมวนะครับ โดยการกดจอยนะ ใต้ช่องนะครับ สามารถไปกดกันได้นะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกริ่งกริ๊งกริ๊งเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่น Call of Duty Cold War Alpha ก่อนครับ ยังไม่ได้เล่นเลย สวัสดีวันเสาร์ทุกคน สวัสดีจ้า